การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนตามหารักนายซานต้ามาเฟีย โอโซน ข้ารู้ว่าท่านหลงรักเจ้าหญิงแห่งพระอาทิตย์ท่านแสงเทียน ตลอดมาท่านจึงไม่เคยมองลูน่าเจ้าหญิงแห่งดวงดาวอย่างข้าอยู่ในสายตา แต่ข้าก็ยังรักท่าน ทานตะวันหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์เสมอก็เหมือนกับข้านะท่านแสงเทียน
น้อย เจ้าโอโซน ต้องพึ่งพาข้า ต่ำต้อยกว่าข้า ยังกล้าหมายปองข้า
ท่านแสงเทียนทำไมถึงทำกับดอกทานตะวันของข้าแบบนี้ ข้าเข้าใจแล้วท่านเกลียดชังข้ามากๆเลยสินะ ข้าเองท่านโอโซนลูน่าไม่เป็นไรนะพลังแห่งดวงดาวของข้าจะช่วยเยียวยาดอกทานตะวันพวกนี้ ลูน่าหลังจากนั้นข้าก็ได้รู้ว่าคนที่ข้าควรรักคือเจ้าแล้วเราก็เข้าพิธีแต่งงานกัน ลูน่าลูน่า ฝันเหรอฝันแบบนี้อีกแล้ว ฝันทำไมฉันถึงได้ชอบฝันอะไรแบบนี้ล่ะลูน่าโอโซน เหมือนลูน่าเนี่ยคือฉันแต่โอโซนคือใคร
อะไรนะคาเวียร์จะไปเป็นซานตาคลอสแกเป็นลูกชายมาเฟียแกกำลังเล่นตลกกับพ่อหรือไง
ก็ผมรำคาญนี่ครับที่พ่อกับแม่จับคู่ผมกับยายสงยายโสมอะไรนั่นน่ะ
เอาไอ้นี่ก็แกยังไม่มีใครสักทีแกจะอยู่เป็นพ่อพวงมาลัยแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน
โถพ่อเดี๋ยวหลังคริสต์มาสมีแน่นอนครับ เพราะถ้าผู้หญิงคนไหนได้รับของขวัญกล่องพิเศษนั่นผมจะแต่งงานกับเธอให้รู้แล้วรู้รอด
โฮโฮโฮ เป็นเกียรติมากเลยที่คุณชายคาเวียร์จะมาช่วยลุงซานต้าในปีนี้
ไม่เป็นไรครับคุณลุงซานต้าแค่งานตอบจดหมายเด็กๆทั่วโลกกับห่อของขวัญทั้งปีเนี่ยคุณลุงก็คงเหนื่อยแล้ว
อ่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ แจกของขวัญล่ะ อย่าแจกกล่องระเบิด
ครับถึงผมจะเป็นมาเฟียแก๊งโหดแต่ผมก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะ ฮอลลี่เอ้ยเราต้องย้ายออกจากชั้นสองร้านยาแล้วนะลูกเพราะว่าเจ้าของเขาจะเอาแฟนมาอยู่ ถ้าแบบนั้นแล้วเราจะย้ายไปที่ไหนล่ะจ๊ะแม่ ที่มีอยู่ในตัวเมืองแถมเป็นบ้านแล้วก็ราคาไม่แพงก็คงใกล้ๆโรงงานเหล็กแหละลูก เอ๋แต่ว่านั่นมันเป็นพื้นที่ของแก๊งยากุซ่านะคะ
เอาเป็นว่าทำให้ได้ตามนี้นะคะ คุณมานิลา นั่นสิคะคุณนาโสมน่ะ เป็นแม่สายบัวมาหลายปีแล้วนะคะ
ผมหวังว่าคงจะมีงานแต่งงานลูกสาวผมกับพ่อคาเวียร์ลูกชายคุณสักทีนะครับ
มีสิคะ อย่ากังวลไปเลยค่ะ คุณสิงหดล คุณรพร
โฮโฮโฮ คืนนี้ก็คริสต์มาสแล้วสินะ fighting ล่ะคุณชายคาเวียร์
ครับคุณลุงซานต้าคืนนี้จะเป็นคริสต์มาสเพื่อเสียงรักของผมด้วย เอาละตรงสวนสนุกคนเยอะดี หวังว่าคงจะเป็นผู้หญิงที่ยังโสดนะที่ได้ของขวัญกล่องนั้นน่ะแต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ช่างก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตามหาเหมือนเจ้าชายตามหาซินเดอเรลล่าตอนนี้มีอีกคนที่ต้องสัมมนาคุณ มาทำงานพิเศษก็ได้ของขวัญซะงั้นคุณลุงซานต้าโปรยลงมาเหรอ
อะไรกันเนี่ย นี่มันระเบิดของขวัญ ใคร ใครแกล้งโสม
เอฮอลลี่ได้ของขวัญคริสต์มาสมาเหรอลูก ใช่ค่ะแม่เหมือนจะเป็นชุดว่ายน้ำกึ่งกึ่งเทพนิยายนะคะหนูชอบมันมากนะคะเหมือนเคยใส่เลย
ไปเจ้าคาเวียร์มีคนเพิ่งย้ายมาใหม่ในเขตของเราไปประกาศศักดาให้มันรู้สิว่าเราเป็นใคร
ครับครับท่านมาเฟีย ผมก็ว่าจะไปตามบ้านอยู่แล้วล่ะ พอดีตามหาคนนิดหน่อย เอ๊ะ แม่คะ ไม่มีใครรู้สักหน่อยว่าเราเพิ่งย้ายมานี่ ใครมาหาเรากัน อาจจะเป็นพวกแก๊งมาเฟียหรือเปล่า หลบเข้าห้องไปนะลูก ฮอลลี่ ได้ยังไงล่ะคะแม่ หนูจะอยู่ด้วย ผมชื่อคาเวีย รู้ไหมว่าผมน่ะ ลูกใคร ป้าไม่รู้ ก็ลูกพ่อแม่ไงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไม เธอ นี่เธอ เธอใส่ชุดนี้ ก็หมายความว่าเธอได้ของขวัญกล่องสีชมพู ฉันคิดไม่ผิดเลยที่จ้างเขาไปตัดมา เหมือนมาก เอ๊ะ ฮอลลี่ เหมือนใครจ๊ะพ่อคุณ ผู้หญิงในฝันผมครับ เธอก็ฝันใช่ไหม ถ้าใช่น่ะ เราแต่งงานกันนะ คือว่า แม่จ๊ะ ไม่ต้องตกใจ หนูเต็มใจ เพราะหนูก็ฝันจริงๆ
อ้าวเฮ้ย ลูกฉันให้ไปประกาศความโหด แต่ดันประกาศความรักซะงั้น
ก็เป็นความสามารถที่ยังอุตส่าห์โยงไปคอนเทนต์คริสต์มาสได้นะคะ ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support พี่แตงกวาได้นะคะ ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ ส่วนทางด้าน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย